ตะลุยกินหัวหินกับชะอำกันนะคะ ไข่แบบฉ่ำวาวมาก หญิงมันคืออุ้ย ตรงนู้น คนเยอะมาก จ้า ได้มาแล้วจ้าอู้ให้ดู อันใหญ่เท่าหน้า ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับแท็บอีกแล้วนะคะ ในช่อง Tabbii.K วันนี้นะคะ แท็บจะพาเพื่อนๆมาตะลุยกินหัวหินกับชะอำกันนะคะ ซึ่งคลิปนี้บอกเลยว่าจุกๆแน่นอนนะคะ ตอนนี้เราถึงที่ชะอำละ จะมาร้านแรกก่อนเป็นร้านโปรดร้านประจำของแท็บนะคะ ชื่อว่าครัวเม็ดทรายนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เราจะกินอะไรกันบ้างค่ะ นี่จ้า ร้านแรกนะคะ ครัวเม็ดทรายเป็นที่ประจำที่แท็บมากินกับพ่อแม่นะจ๊ะ เข้าไปกินกันเลยจ้ะ มาดูเมนูนะคะ ซึ่งเมนูอ่ะมันจะมีหลายเมนูมากๆ <laughs> คือมันเล่มใหญ่มากทุกคน แต่ว่าเราอ่ะจะเปิดให้ดูแค่แบบ อ่ะ เมนูใหม่ แล้วก็เมนูแบบใหม่นิดหน่อย อาหารแนะนำนะคะ ซึ่งที่เนี่ยทำออส่วนอร่อยมากนะคะ แล้วก็จะทำเป็นพวกแบบแกงส้มเนี่ยอร่อยมากๆนะคะ แต่ว่าวันนี้จะกินเบาๆนะ สามเมนู เพราะไม่ได้ทำ full review เนอะ เออ มีหอยตลับผัดพริกเผาอันนี้ก็คือเด็ด คือสั่งอันนี้มาแล้วหนึ่ง แล้วก็พวกผัดผงกะหรี่อันนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะคะ ติดทะเลนะจ๊ะ โอเค ฉันได้กินละ เริ่มกินนะคะ ปลาราดพริกที่นี่ก็คืออร่อย มันเลิศ แต่วันนี้จะไม่ได้แบบอัดร้านนี้แบบเต็มๆนะ อัดแบบนิดเดียว นิดเดียวเหมือนมากินข้าว แวะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปบ้านหัวหินนะคะ ใครที่ดูแบบคลิปก่อนหน้านี้นะคะ อันนั้นก็คือเป็นรีสอร์ทของที่บ้านนะคะ ซึ่งใครอยากไปพักนะคะ แท็บทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างให้อีกคลิปหนึ่งนะจ๊ะ นี่ก็คือโปรโมทสุดตัวแล้วนะ เออ อืม อร่อยมาก ที่ขาดไม่ได้ของเราก็คือไข่ดาวนะจ๊ะ อันนี้เป็นเวลาบ่ายสองกว่าๆยังไม่ได้กินข้าวเลยหญิง หิวมาก ปลา เมนูโปรดอีกเมนูหนึ่งนะคะ ก็คือหอยตลับผัดชา เอ้ย หอยตลับผัดพริกเผา ซึ่งอร่อย กินได้เป็นโลอ่ะ คือฉันสามารถกินหอยตลับได้เป็นโลจริงๆนะเธอ อืม หอยตลับร้านนี้คือผัดไม่ได้เผ็ดมากนะ แต่เป็นแบบหวานๆ อร่อยๆ สิ้นเดือนนี้จะมีคลิปหนึ่งคลิปนะจ๊ะ ที่แบบคิดว่าเป็นคลิปสำคัญ มาเมนูนี้ ดูดิหมึกไข่อ่ะ ไข่ก็คือแน่นมากอ่ะหญิง มันคือของโปรดฉันเอง ฉันจะกินให้หญิงดูนะ ใครที่หิวบ้าง ดู ไข่แบบฉ่ำวาวมาก หญิงมันคือ อุ้ย ตำนานความซุ่มซ่ามนะพี่เค ตลอดเว คือมันใหญ่มากอ่ะ ฉันต้องทำยังไงดีวะ one two three นะ อืม กินไข่แบบฉ่ำๆ อือหือ ไข่ปลาหมึกคือฟินมาก ไข่ปลาหมึกคือเต็มปากเต็มคำมาก อืม อีกสักคำ กลัวคุณผู้ชมหิวไง มีผักด้วย หมึกไข่ใหญ่มากแกดู โอ้ my god อืม โอเค ทริปนี้นะคะ แทบจะมาอยู่ประมาณ สองคืน สามวันนะคะ ก็จะได้เห็นแบบร้านอาหารแบบหลายๆร้านนะ จะได้แบบมารู้ว่าอัปเดตหัวหินตอนนี้เป็นไงบ้างต้นปี สองพันยี่สิบสี่ นะจ๊ะ อันนี้ก็คือจะอัดให้ดูแค่นี้ แล้วเดี๋ยวเราไปที่บ้านกันเลยค่ะ ซึ่งใครอยากจะดูรีสอร์ทนะคะ ย้ำอีกทีหนึ่ง รีสอร์ทของที่บ้าน ก็ไปดูได้คลิปก่อนหน้านี้จ้ะ ปังมาก อืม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 อ่าโอเค เดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาอัดให้ดูตอนถึงบ้านนะจ๊ะ ไปเลยจ้าหญิง มาแล้วจ้ะ ฉันลืมถ่ายเพราะฉันนอนพักนะ นี่ฉันกำลังจะไปเดินซิซาด้ามาร์เก็ตนะคะ ไปดูกันว่ามีอะไรกินช้อปปิ้งมั้งอืมไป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 คนเยอะมาก กว่าฉันจะหาที่จอดรถได้ คนเป็นล้าน ซึ่งมันจะมีสองฝั่งนะทุกคน ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งแบบขายอาหารใช่ป่ะ เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นฝั่งข้างเก่าก่อน ตรงนู้น คนเยอะมาก ซึ่งโซนนี้มันก็จะเป็นโซนขายอาหารเหมือนกันนะทุกคน แต่ว่าตรงนี้มันต้องไปแลกคูปองใช่ปะและมันราคาจะสูงกว่าฝั่งนู้นนะคะ ก็แนะนำให้ไปกินฝั่งนู้น ฝั่งนู้นของกินเยอะกว่าด้วย ร้องเพราะมาก วงนี้ร้องเพราะแบบสุด ของเยอะมาก เล่นเก่งมาก อุ้ยมีโซนขายรูปด้วย เดี๋ยวฉันจะไปนั่งฟังเพลงแบบเบาๆหน่อย โซนอาหารนะคะก็คือต้องมาแลกคูปองแล้วค่อยไปซื้ออาหาร แต่ว่าถ้าว่าอาหารที่ซิตาด้าแพงกว่าตลาดแรกที่เราเดินผ่านมา เพราะฉะนั้นไปกินตลาดแรก ไปนั่งฟังเพลงกันก่อนดีกว่า ข้ามมาฝั่งเดิมนะจ๊ะฝั่งอาหาร เพราะว่าเมื่อกี้ไปนั่งฟังเพลงมาร้องเพราะมาก หญิง เออมานั่งฟังเพลงนั่งแบบดริงอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะแต่เดี๋ยวฉันจะนั่งไปฉันจะไปกินข้าวก่อนเออเดี๋ยวไปหาอะไรกินกันจ้ะโอ้อาหารเยอะมาก เป็นลานสิ่งอาหารไทย น้ำมะพร้าวกันเลยจ้ะมา ได้เลยจ้า กินเลยจ้า เครปเหรอ นี่จ้ะ ฉันต้องกินอันนี้จ้ะ ลูกชิ้นปลาเยาวราชจ้ะ ได้มาแล้วจ้า กินเลยจ้า ไปไปไป ลองลูกชิ้นปลาจ้ะ กล้องช่วยโฟกัสด้วยยำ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 น้ำจิ้ม นี่ว่าลูกชิ้นอร่อยตามจิ้มไม่เผ็ด เมื่อกี้ฉันก็นึกว่าแบบทำไมกล้องมันซูมจังเลยวะ อ๋อ กดซูมไว้ ฉันกดซูมไว้เองแหละ ความผิดฉันเองจริง มีเพลงนะจ๊ะ มีเพลง จ้า ได้มาแล้วจ้าอู้ให้ดู อันใหญ่เท่าหน้า จ้า กินต่อไปค่ะ เย่ใส่โนเทลล่านะอันเนี้ย อร่อยแต่มันไม่ได้แบบหวานมากนะ ของกินยังไม่จบนะจ๊ะ เรามากินอันนี้อีกแล้ว น้ำแข็งใสบิงซูนะคะร้านนี้ เมื่อกี้พี่ที่มาซื้อเขาบอกว่าอร่อยมาก เริ่มจ้ะ อร่อยมาก กินอิ่มไม่ไหวกินขนมเป็นสิบล้านอย่างจ้ะสาว อ่ะโอเคเดี๋ยวเรานะคะ จะไปแวะดริงนิดหน่อยแล้วค่อยเข้าบ้านนะคะ เป็นแบบเหมือนแบบ beach bar อะไรเงี้ยติดทะเล เออเออเออไป ตอนนี้นะคะมาที่ร้าน Ocean Side นะคะ ซึ่งเขาปิดห้าทุ่มตอนนี้เรามาสี่ทุ่มจ้า ไปค่ะ อัปเดต สองพันยี่สิบสี่ ว่าตลาดโต้รุ่งหัวหินมีอะไรกินกันบ้างนะคะ